สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิมาบอกวิธีนะครับเนาะ นี่ครับ เลี้ยงปลากัดยังไงให้เก่งนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ให้เก่งให้กัดชนะเนาะครับเนาะ แบบแฮงบ่ตกเนาะครับเนาะ ให้กัดชนะครับ แฮงบ่ตกครับ มื้อนี้ก็เอาตามวิธีที่ผมเลี้ยงเนาะครับเนาะ กัดแบบ โอ้ ชนะในแรงบ่ตกครับ คือทีแรกเนาะ เฮาตักขึ้นมาปุ๊บนี่ เฮาหมักเนาะครับเนาะ น้ำยาเนี่ย เฮามีน้ำยาหยัง ใบหูกวางเนาะครับเนาะ อันนี้คือส่วนผสมผมหมักมาเรียบร้อยครับนี่ หมักใบหูกวาง หมักพวกไอ้หมากอันลุมพุมเป้า พวกไอ้ต้นอันนั้นครับ หลายอย่างครับ คือมันสิทำให้หนังเหนียวนะครับ ของน้ำของผมนี่ครับนี่ คือผมใส่เนาะ น้ำยาเนาะ ใส่น้ำยาลงไปเลยครับพี่น้อง ใส่น้ำยาลงไปจัก นี่ครับ นี่ครับ หม่องหนึ่งผมใส่คำนี้ครับนี่ ใส่คือ <coughs> ใส่จนฮอดมื้อกัดเลยครับ เด้อ น้ำสิบ่เปลี่ยนเลยครับ เขาเอาไปกัดก็เอาไปตรงนี้แหละครับ เขาใส่ลงไปทีแรกนี่เนาะ ใส่ลงไปปุ๊บนี่ เดี๋ยวสีมันยังสีเขียวเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นครับ มันสีแดงขึ้น แดงขึ้นครับ <coughs> เลี้ยงปลากัดเนาะครับเนาะ ถ้าสิกัดก็คือ 7 วันถึง 10 วันครับพี่น้อง ต้องเลี้ยงให้ถึง 7 วันถึงจะกัดได้ 7 วันถึง 10 วันครับ ถ้าเลย 10 มื้อไปแล้วปลามันสิกรอบ มันสิบ่เก่งพี่น้อง 7 มื้อฮอด 10 มื้อนี่คือ นี่ครับ มื้อมันเลยครับพี่น้อง บาดนี้เฮาใส่น้ำยาแล้วเนาะครับเนาะ ก็คือ ตอนเช้าเนาะ ตอนเช้าเฮาต้องเอาไปวนน้ำครับ บาดนี้ผมสิมาให้เบิ่งวิธีผมวนน้ำเนาะครับเนาะ ไปตามไปเบิ่งกันครับพี่น้อง วิธีวนน้ำของผมนี่นะ ปกติเราต้องใส่กะละมังเนาะครับเนาะ หรือว่าถังสีหรือกะละมังกลมๆครับพี่น้อง แต่ผมมันบ่มีเนาะ นี่ผมใส่ถังอาบน้ำของลูกสาวผมครับพี่น้องนะ นี่ครับ วิธีผมนะครับเนาะ เฮาสิวนน่ะ มื้อหนึ่งน่ะ แรกๆ เฮาสิวนสองเทื่อ หรือว่ามื้อละเทื่อก็ได้ครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาวนๆ บ่เหิงเนาะครับเนาะ เทื่อแรกนี่เนาะ วนจัก 30 นาทีครับ นี่ครับ ครับ วิธีวนน้ำผมครับพี่น้อง เปิดทิ้งไว้เลยครับ เต็มๆ นี่นะครับ ออกกำลังกายมันครับ ผมสิเฮ็ดแนวนี้จัก 30 นาทีนะครับเนาะ แล้วผมสิเอาไปขึ้นไว้ มื้อเช้าผมสิเฮ็ดเพิ่มขึ้นครับ บาดนี้ 40 นาทีแบบนี้ บาดนี้มื้อที่สามนี่ก็ผมสิเฮ็ดอย่างเกือบชั่วโมงครับพี่น้อง มื้อที่สี่อาจจะเป็นชั่วโมงครับพี่น้อง ชั่วโมงนิดๆ ครับ มันสิวนแค่ 4 มื้อครับพี่น้อง วน 4 มื้อแล้วเราพัก 3 มื้อครับ พัก 3 มื้อกัดได้เลยครับพี่น้อง วนแค่ 4 วันนะครับเนาะ เนี่ยครับ มันสิลอยนะครับ มันลอยได้ มันบ่อยู่ซื่อเลยครับ มันลอยครับพี่น้อง นี่ครับ ส่วนมากถ้ามีกะละมังเขาเอามือวนเอานะครับเนาะ แต่นี่ผมเฮ็ดตัวนี้ครับ ผมบ่ได้วนครับ เฮ็ดตัวนี้ก็ได้นะครับเนาะ นี่ครับ บ่จำเป็นต้องมือวนครับ เฮ็ดตัวนี้ก็ได้ นี่ก็แรงดีครับ <coughs> เฮ็ดไปเลยครับ เปิดทิ้งไว้เลยครับ จนล้นถิ่มเลยน้ำครับ มันก็ลอย มันก็ลอยเลยครับ มันบ่ได้อยู่ซื่อเลยครับ เพราะน้ำเขามันวนนะครับเนาะ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ ถ้าเป็นถังกลมมันสิวนกว่านี้ครับ มันลอยครับ มันลอย มันลอยครับ เห็นบ่ เปิดทิ้งไว้เลยครับ มื้อแรกนี่เอา 30 นาทีครับ มื้อแรก พอถึง 30 นาทีแล้วเราตักขึ้นครับ ตักขึ้นมาเลยครับ ตักขึ้นมาแล้ว เฮาเอาไปผึ่งเลยครับ กับตัวอื่นเบิ่ง ถ้ามันผึ่งคือตัวนั้นเก่งครับ ถ้าเอาไปแล้วบ่ผึ่งเมื่อยนะ ยังบ่เก่งครับ ปลาต้องพร้อมสู้เสมอนะครับเนาะ เมื่อยๆ คือนี่เอาไปเนี่ยผึ่งเลยนะ นั่นสุดยอดครับ ถือว่าเก่งแล้วครับ นี่ครับ อาหารเนาะครับเนาะ อาหารสำหรับปลา ปลาเฮาสิเลี้ยงไว้กัดบ่อนนี่นะครับเนาะ ไส้เดือนเด้อครับเด้อ ไส้เดือนจะดีที่สุดครับพี่น้อง ห้ามเอาปลวกเด้อ ปลวกนี่มันไม่ดีครับ ปลวกนี่ ปลวกนี่มันสิกัดปากปลาเนาะครับเนาะ เวลาปลากินไปเนี่ยมันสิกัดปากมันครับ มันจะทำลายปากมันครับ บ่แนะนำนะครับเด้อ แนะนำคือแนะนำพวกไส้เดือนนะครับเนาะ ไรแดงพวกนี้ครับ นี่ครับ เห็นบ่ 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 เปิดให้เต็มเลยครับ นี่เห็นบ่ มันทำงานนะครับ ปลามันวิ่งนะครับ นี่ ถ้าเรามีสายยางก็เอาสายยางฉีดก็ได้ครับ ปลาบ้านผมเนาะ มันเป็นภูเขาเนาะครับเนาะ มันก็ ถ้าตัวใดขึ้นมาแบบน้ำมากๆ ขึ้นมานี่ โอ้ เก่งครับ ขึ้นมาตามสระตามหยังครับ กำลังดีครับ ทำแบบนี้ 4 มื้อครับพี่น้อง แล้วพัก พักพร้อมกัดเลยครับ ทำตามนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย รับประกันครับ ชนะแน่นอนครับ แรงดีครับ สำคัญคือน้ำหมักกับกำลังนี่แหละครับพี่น้อง ของกัดบ่อนนะครับ นี่ครับ วิธีวนน้ำผมนะครับเนาะ คอยติดตามช่องผมนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย